อยากจัดแล้วถ้าวันนี้ เออ เออ มันจะด่าอย่างเดียว ล้มแน่ว่าอีกเรื่องหนึ่งรู้ไหมไม่ได้ล้มแน่ โดนอาจจะบาด แน่แล้วแต่โดนไม่ไหน แต่ที่ว่าสามหนึ่ง อ้าว แล้วคุณมั่นใจว่ามันล้มไหม อ้าว ไม่ใช่ผมบอกเลยถ้าคุณได้ผมพวกคุณพอใจดูก็ไม่ไม่พอใจไม่ต้องดู ผมเราเราอารมณ์ของพวกคุณไม่ได้ แต่ทุกทุกเรื่องผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน เออ
อย่างนี้พี่เอกเมื่อกี้เราก็เช็คราคากันแล้วตรงนี้ก็เช็คราคากันแล้วว่าดูแล้วมัน
เด็กเปิดเสมอกันที่ว่าแดงต้องไปบอกสามหนึ่ง
ผมก็มาอธิบายให้เสียฟังแล้วว่าเด็กมันใจไม่ดีโดนไม่
อ้าว คุณมาล่ะ เด็กเปิดเสมอน้ำเงินแต่ที่ว่าสามหนึ่งแยกกันต่อ
ใช่มันไม่เอา
ก็มันคุยกันตัวไม่ได้เป็นไปได้ไม่ได้
ผมอธิบายให้เสีย และเสียมันล้ม
เออ ผมพูดว่าเหลวแล้วว่าเหลวละ เสมอน้ำเงินแต่ที่ว่าสามหนึ่งก็มาสามหนึ่งแยกกันต่อ
ใช่มันไม่มี
โอ้ แม่ง
นาใจเย็นๆครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
อยากที่จะพบผู้คุณต้องถูกอย่างเดียว ถูกไหม
น่าจะมีปัญหาคู่คู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้คู่ที่สามหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับว่าด้านทางคนล็อกหรือว่าแฟนมวยนี่เขามองว่ามันโดนไม่ไม่เต็มแต่ว่าน้ำเงินมันลงไปนอนแต่ว่า ก็มีการแบบ มีการแบบปะทะคารมกันนิดหน่อยครับไม่ไม่น่าจะมีอะไรเยอะแล้วก็อธิบายกันไปว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทางด้านเซียนมวยข้างบนเขาก็จะมองว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าโปรโมเตอร์ เขา เขาพูดถึง กรรมการว่าทำไมไม่ไม่ดูว่าเออมันโดนไม่โดนอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายไปครับเสี่ยน้าวก็อธิบายให้เข้าใจ ไม่มีอะไรครับ
เขาบอกก็จะมาดูไม่ไม่พอใจจะมาดู